สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมปราโมททุ่งปลือนะครับ นี่คือเห็ดโคนนะครับ นี่คือเห็ดโคนนมหมูนะครับ เห็ดโคนนมหมูนะครับ เขาจะมีขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่เกือบเท่ากับเห็ดปลวกนะครับ เห็ดโคนนมหมูที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเห็ดโคนที่เหลือนะครับ จากที่ผมเก็บแล้วนะครับ ผมเว้นเอาไว้นะครับ ให้เชื้อนะครับ ให้สปอร์ของเขานะครับ กระจายลงในดินนะครับ จะได้มีเห็ดกินรอบหน้านะครับ เพราะว่า บริเวณนี้นะครับ เห็ดโคนเขาจะงอกปีละประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ ถือว่างอกเยอะมากนะครับเพื่อนๆครับ ตามปกตินะครับ เห็ดโคนนะครับ เขาจะงอกที่เดิมนะครับ ที่เดิมบริเวณเดิมนะครับ ปีละประมาณ1ครั้งหรือ2ครั้งนะครับ จะไม่เกิน2ครั้งนะครับ แต่ว่า บริเวณตรงนี้แปลกนะครับเขาจะงอกบ่อยนะครับ เขาจะงอก ปีละประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ แล้วก็ปีนี้งอกเร็วนะครับ เพราะว่าเดือนนี้เดือนพฤษภาเองนะครับ ช่วงต้นฤดูฝนนะครับ มีเห็ดโคนงอกมาแล้วนะครับ เห็ดโคนนะครับเขาจะมีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับ เขาจะมีวิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน C นะครับ เห็ดโคนนะครับ จะมีโปรตีนที่สูงมากนะครับ มีคาร์โบไฮเดรต ธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัสนะครับ โปรตีนนะครับ ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อส่วนที่สึกหรอนะครับ ช่วยซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอนะครับ แคลเซียมนะครับบำรุงกระดูกและฟันนะครับ เห็ดโคนนะครับมีสรรพคุณนะครับในการป้องกันโรคมะเร็งได้ทุกชนิดนะครับ เห็ดชนิดอื่นก็เหมือนกันนะครับ มีสรรพคุณในการป้องกันโรคมะเร็งได้ทุกชนิดนะครับ เพื่อนๆทานเห็ดบ่อยๆนะครับ เห็ดมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ เห็ดโคนสามารถทำอาหารได้หลายเมนูนะครับ อย่างเช่นแกงเลียงแกงจืดต้มจืดนะครับ เห็ดโคนผัดน้ำมันหอยนะครับ หรือนำไปทำห่อหมกก็ได้นะครับ เอาไปปิ้งไปย่างนะครับได้หมดนะครับ ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับให้เขาได้มีเชื้อนะครับ มีเชื้อต่อไปนะครับ แถบนี้นะครับก็จะมีต้นนะครับนี่ต้นมะขามโมงสูงๆนะครับ ต้นกระเพาะ ต้นมะปริง ต้นชมพู่นะครับต้นลองกอง อันนี้ต้นชิงนะครับมีต้นยอ ต้นมะขามนะครับ แล้วก็จะมีต้นข่านะครับที่ผมปลูกไว้นะครับ ผมเว้นไว้หลายดอกนะครับ ดอกนี้จะเป็นดอกเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูเห็ดโคนดอกอื่นนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งดอกนะครับ ดอกนี้กำลังโรยนะครับ มีมดแดงมากินด้วยนะครับ เห็ดที่ทานได้นะครับก็ต้องมีมดและแมลงมากินนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ ถ้าเห็ดมีกลิ่นเหม็นนะครับ ไม่มีแมลงมากิน ถ้ามดและแมลงมากินแล้วตายแสดงว่าเป็นเห็ดมีพิษนะครับ เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ ว่าเห็ดที่ทานได้นะครับเขาต้องมีกลิ่นที่หอมนะครับ แล้วก็มีมดมีแมลงนะครับ มากินแบบนี้นะครับ นี่คือมดแดงนะครับ เพื่อนๆครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วให้เป็นเชื้อนะครับ มีหลายดอกนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งดอกนะครับ เพื่อนๆครับ นี่อีกหนึ่งดอก ตรงนี้ด้วยก็อีกหนึ่งดอกนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับผม ดอกเขาใหญ่มากๆเลยนะครับ เพื่อนๆครับ เนี่ยครับ นะครับ เห็ดโคนนะครับ แต่ว่าคล้ายเห็ดปลวกมากนะครับ เพราะว่าก็มีดอกที่ขนาดใหญ่นะครับ